ผู้ประกอบการที่แค่จุดเริ่มต้นผมก็รู้ว่าเขาไม่สำเร็จอะคือผู้ประกอบการที่จ้างตั้งแต่วันแรก ผู้ประกอบการที่วันแรกก็ต้องแบบจ้างคนมาตอบไลน์มึงไม่ตอบเองวะฟรี ผู้ประกอบการที่ต้องจ้างมาดูบัญชีตั้งแต่วันแรกมึงไม่ดูเองวะมึงจะได้เรียนรู้หลายผู้ประกอบการขี้เกียจตั้งแต่วันแรก อะไรที่ทำเองได้อะทำเหอะอะไรที่ตัวเองทำไม่เป็นอยู่แล้วอะสมมติกราฟิกทำไม่เป็น ผมไม่ให้คุณต้องมานั่งเรียนทำกราฟิกโค้ดไม่เป็นผมไม่ได้ให้คุณต้องนั่งทำโค้ดแต่อะไรที่มึงทำเป็นเองอะแจกใบปลิวอย่างเงี้ยยืนออกงานยืนออกบูธแจกเอง อธิบายเอง มึงจะได้คุยกับลูกค้าโดยตรง customer service อย่างเงี้ยจ้างตั้งแต่วันแรกทำไมรับสายเองดิตอบไลน์ลูกค้าลูกค้าทักมาจะได้ปิดยอดขายเอง เราจะได้รู้ว่าปิดยอดขายยังไง เป็นแคชเชียร์เอง ลองทำบัญชีเอง ได้เรียนรู้ได้ประหยัดถามหน่อยถ้าพี่ไม่เคยตอบไลน์ลูกค้าเองอะวันหนึ่งพี่จ้างเขามาเขาปิดยอดขายไม่ได้ พี่รู้เลยทำไมเขาจะปิดยอดขายไม่ได้ พี่ไม่เคยรับสายลูกค้าพี่จะรู้เหรือว่าคนทำมันทำดีหรือไม่ดีทำดีหรือไม่ดีพี่วัดผลเขาไม่ได้อีกเพราะพี่เองไม่เคยทำอะไรที่ทำเองได้ทำอย่าจ้างเก่งตั้งแต่วันแรก จ้างตอนที่จำเป็น